สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะ วันนี้หมอพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ นั่นคือการทานอาหารโปรตีนอย่างไร ช่วยชะลอไตเสื่อมค่ะ คนทั่วไปก็จะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าอาหารโปรตีนอยู่ในกลุ่มของเนื้อนมไข่แล้วก็ถั่วต่างๆค่ะ ซึ่งอาหารโปรตีนก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะ ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดต่างๆค่ะ แต่เนื่องจากว่าเวลาเราทานอาหารโปรตีนเข้าไปค่ะ โปรตีนจะไปถูกย่อยที่ไตนะคะ จะได้ของเสียออกมาค่ะ ถ้าเกิดเราทานโปรตีนมากเกินไปในคนไข้ไตเรื้อรังระยะหลังๆเนี่ย ก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักมากเกินไป จะทำให้ไตแย่ลงเร็วมากขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่โปรตีนก็ยังเป็นอาหารกลุ่มที่มีความสำคัญที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะรู้ว่าเอ๊ะอาหารโปรตีนอย่างไงที่เราควรจะเลือกรับประทาน นอกจากนี้นะคะ ในอาหารโปรตีนค่ะ เวลาเราทานเนื้อสัตว์ เวลาเราทานนม เวลาเราทานถั่วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้ได้แต่โปรตีนอย่างเดียวนะคะ เราจะได้อาหารอื่นร่วมไปด้วย เช่นอาจจะได้โปรตีนบวกกับมีไขมัน มีฟอสฟอรัส หรือว่ามีโซเดียม ซึ่งสารอาหารบางอย่างในคนไข้ไตบางกลุ่ม อันนี้เราก็จำเป็นจะต้องจำกัด ดังนั้นเราก็ควรจะรู้ว่า เอ๊ะ อาหารโปรตีนแบบไหนที่คนไข้ไตควรจะเลือก รวมทั้งควรจะทานปริมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ขั้นแรกนะคะ คนไข้จำเป็นจะต้องรู้นะคะ ว่าตัวเองเป็นโรคไตแบบไหนค่ะ ในกลุ่มที่เราจะมาชะลอการเสื่อมของไต นั่นหมายความว่าเราเป็นไตเรื้อรังอะค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าตัวเองเป็นโรคไตระยะไหนสามารถดูในวิดีโอที่หมอเคยพูดไปแล้วนะคะ ในวิดีโอเรื่องไตระยะไหนดูอย่างไรค่ะ พอเราทราบแล้วนะคะว่าไตเรื้อรังค่ะมี ห้า ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ในกลุ่มที่จำเป็นจะต้องมาดูเรื่องโปรตีนค่อนข้างจะละเอียด นั่นคือคนไข้กลุ่มไตเรื้อรังระยะ สาม ปลายๆ รวมทั้งระยะ สี่ ระยะ ห้า นะคะ กลุ่มนี้จะมีความสำคัญค่อนข้างเยอะ เนื่องจากถ้าเกิดว่าได้โปรตีนคุณภาพไม่ค่อยดี รวมทั้งถ้าเกิดได้โปรตีนปริมาณมากเกินไป อาจจะทำให้ไตเสื่อมเร็วมากขึ้นค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ หมอขอแนะนำก่อนว่าเอ๊ะอาหารโปรตีนแบบไหนที่เหมาะสมกับคนไข้โรคไตทุกระยะ นั่นคือเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการแปรรูปไม่ผ่านการแช่แข็ง รวมทั้งไม่ใช่ไขมัน ไม่ใช่ไข่แดง เพราะว่าเนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปอะค่ะ ก็จะได้เรื่องของโซเดียม ซึ่งคนไข้ไตและคนทั่วไปก็ควรจะพยายามเลี่ยงอยู่แล้ว รวมทั้งกลุ่มอาหารที่อยู่ในอาหารแปรรูปค่ะ ก็จะมีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบ ซึ่งในคนไข้ที่เราต้องการจะจำกัดโปรตีนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ไตระยะหลังๆ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มอาหารของคนไข้ไตที่หมอแนะนำก็จะเป็นเนื้อสัตว์ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาไม่ติดมัน เนื้อไก่ไม่ติดมัน เนื้อหมูไม่ติดมัน แบบนี้นะคะ รวมทั้งไข่ขาวค่ะ นมเนี่ยจะดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะสามต้นๆหรือสี่ต้นๆที่ถ้าเกิดว่าเกลือแร่ฟอสฟอรัสไม่เกินนะคะ ยังสามารถทานได้นะคะ แต่ถ้าเกิดฟอสฟอรัสเริ่มเยอะขึ้นคุณหมอบอกให้จำกัดฟอสฟอรัส นมอาจจะจำเป็นจะต้องเริ่มเลี่ยงนะคะ ส่วนแล้วเราจะทานได้ปริมาณเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าเกิดจะคำนวณเบื้องต้นง่ายๆ ก็คนไข้ไตระยะ หนึ่ง สอง สาม ต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทานโปรตีนค่ะประมาณสัก สิบ ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ อันนี้หารสามมื้อก็ลองเฉลี่ยว่าเอ๊ะสิบ ช้อนโต๊ะเนี่ย เช่นมื้อเช้าอาจทานสามช้อน มื้อกลางวันสามช้อน มื้อเย็นอาจจะเป็นสี่ช้อน ถ้าเกิดว่าชอบทานมื้อเย็นเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นไตระยะสามปลายๆ ระยะสี่ หรือว่าระยะห้าที่ยังไม่ได้รับการฟอกเลือดนะคะ ส่วนใหญ่เฉลี่ยก็จะทานประมาณ แปดถึงเก้า ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่ได้รับการฟอกเลือดไตแล้ว หรือว่าล้างท้องช่องท้อง ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ จะมีการเสียโปรตีนทางการฟอกเลือดหรือล้างช่องท้องค่อนข้างมากค่ะ อาจจะเพิ่มปริมาณโปรตีนได้ถึง สิบถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับถ้าเกิดว่าเออจะคุยเรื่องคร่าวๆว่าเออทานอาหารโปรตีนประมาณไหน แต่สำหรับบางท่านที่ถ้าเกิดต้องการจะคำนวณละเอียดเลย เช่นถ้าเกิดว่าเออเราตัวใหญ่กว่าคนอื่นเขาหรือเราตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาเนี่ยการคำนวณที่ละเอียดมากขึ้นไปอีกควรจะทำยังไง แล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่มีคำถามสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ